ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทีน่ากับฟรังก์เรามากันที่คาเฟ่อีกแล้วนะคะ คาเฟ่ฟักทอง คือปีที่แล้วเราก็มากันรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็ปีนี้เรามากันอีกครั้งหนึ่ง นี่ ดูสิฟักทองเต็มเลย คนมากันเยอะมาก พาเด็กๆมากันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเนาะว่าจะเหมือนปีที่แล้วไหม อย่างข้างหน้าจะเป็นฟักทองไว้ตกแต่งบ้านนะคะ กินไม่ได้ อะไรอะ อันละ1ยูโรนะคะ ลูกละ1ยูโร ลูกแปลกๆ กินไม่ได้นะคะ อันนี้ เฮ้ยเขามีข้าวโพด ข้าวโพดสีแดง สีแดงสีดำสลับกัน สีแปลกๆดี นี่ เราเข้ามาเดินข้างในนะคะ ข้างในสามารถมาเดินชม เลือกซื้อฟักทองอะไรได้ แล้วเขาก็มีพวกของแต่งบ้านอะไรก็มี Zu Hause ist kein Ort, es ist ein Gefühl. <laughs> Home sweet home เขาเพ้นท์ลายสวยเลย นี่อย่างข้างหน้าก็เป็นฟักทองนะคะ ฟักทองแต่งบ้านเซีย Kürbis ลูกเล็กมากเลยอ่ะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ข้างหน้านี่พันธุ์ butternut นะคะ <laughs> นี่ ส่วนอันนี้ฟักทองพันธุ์ฮอกไกโดนะคะ อันนี้กินอร่อยอยู่ ที่นาก็ซื้อมาทำอาหารบ่อยอยู่ พันธุ์นี้นะคะ พันธุ์ฮอกไกโด อันนี้ลูกอะไร คูคูมิสนะคะ อะไรอ่ะ คล้ายๆเงาะเลย แต่มันสีเขียวนะคะ คือแบบขนนิ่มๆ เอาไว้ตกแต่งบ้านนะคะ ลูกละ1ยูโร ส่วนอันนี้ฟักทองพันธุ์มุสคาดนะคะ ลูกเบลอเลย อันนี้พันธุ์เบบี้บูนะคะ ฟักทอง ลูกกระจิตริด ลูกเล็กๆ สีขาว อันนี้ก็ฟักทองเหมือนกัน อันนี้พันธุ์บลูคูริ อ๋อ อะไรอ่ะ เป็นพันธุ์ฮอกไกโดสีฟ้านะคะ นี่มีฟักทองพันธุ์ UFO ด้วยค่ะ ลูกแปลกๆ นี่ฟักทองทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็ฟักทอง ลูกยาวมากอ่ะ โอ้ อันนี้ก็ฟักทอง ชัดสิ คุกมาเห็น <laughs> ฟักทองอะไร ยาวอ่ะ เออ <laughs> เออ มีมันฝรั่งขายเป็นถุงๆ ฟักทองอีกแล้ว นี่ก็ลูกใหญ่ ใหญ่และยาว นี่ สีสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราดูฟักทองกันเสร็จแล้วเราว่าจะเข้าไปที่คาเฟ่นะคะ ไปหาอะไรกินกัน ก็ตอนนี้เราได้เค้กที่เราสั่งตะกี้นี้มาแล้วนะคะ ที่ทีน่าสั่งมาก็จะเป็นชีสเค้กฟักทองได้มาชิ้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกัน แล้วก็ข้างหน้านี้จะเป็นทีรามิสุฟักทองนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วก็อันนี้ลาเต้ อันนี้ก็ผสมเนื้อฟักทองอยู่ข้างล่างนะคะ กาแฟ แล้วก็ส่วนฟรังอะไรก็ไม่รู้สีแจ๊ดมากเลย อะไรราสเบอร์รี่นะ น้ำราสเบอร์รี่อะไรเนี่ยแหละ สีแปดเลย <laughs> ก็ขนมน่ากินมาก ฟรังชิมแหละ Schmeckt dir?
Ja, probier, es schmeckt gut.
Ja?
Nicht so süß. Ich dachte, es wäre viel süßer.
อ่า ฟ รังบอกว่าอร่อยจะลองชิมมั่ง
Aber es geht. Ist erfrischend. Ich mag das schon.
อืม อร่อยนะ เออ อร่อยดี อืม ก็วันนี้ที่เรามาเป็นวันอาทิตย์นะคะ คนเยอะมากเลยคาเฟ่นี้
Irgendwas Festes.
ฟรังบอกว่ามีอะไรแข็งๆอยู่ข้างใต้ น่าจะเป็นบิสกิต
Da ist Biskuit drin. Ein bisschen Kaffee durch.
อ่า
Es schmeckt fruchtiger als normales Tiramisu, aber es schmeckt doch sehr ähnlich. Es erinnert mich schon stark an Tiramisu.
อ่า
Es schmeckt auf jeden Fall wie Tiramisu.
อ่า
Etwas fruchtig, etwas nach Kürbis.
อ๋ อ อืม มีส่วนผสมของกาแฟอยู่นะ ตอนแรกเราก็ตกใจนะคะว่า เออ ที่พนักงานเขามาเสิร์ฟถูกไหม หน้าตาดูไม่ค่อยคล้ายทีรามิสุเท่าไหร่ ก็นี่เดี๋ยวทีน่าจะมาชิมมั่ง อืม ก็ตะกี้นี้ที่น่าก็ชิมไปแล้ว ก็มีส่วนผสมของกาแฟอยู่นะข้างใน แล้วก็มีบิสกิตอยู่ข้างใต้เนาะ แล้วก็อร่อยค่ะ อร่อยดี ได้รสชาติฟักทอง อืม นี่เดี๋ยวที่น่าจะมาลองชิมชีสเค้กฟักทอง ข้างใต้นี่เหมือนเขาจะผสมผงโกโก้นะ อืม ไม่หวานมาก อืม อร่อยค่ะ ได้รสชาติฟักทองเนาะ ข้างบนชีสเค้กเหรอคะ คือจะเห็นเป็นชั้นๆเลย แล้วก็ฟักทอง แล้วก็ข้างใต้น่าจะผสมผงโกโก้นะ เดี๋ยวให้ฟรังชิมมั่ง
Interessant, er hat so eine leichte Bitternote, oder? Aber ganz bisschen bitter.
อืม Schmeckt anders, ne?
Es schmeckt gar nicht so nach Käse. Ich verstehe den Geschmack, kann ich ganz schwer beschreiben.
อืม อื ม
Also es schmeckt, der hat irgendwie eine interessante Note. Ich weiß nicht, aber er erinnert mich nicht so nicht an Kürbis und auch nicht an Käse.
อืม อืม
Speziell Kürbis. Ich mische das jetzt ein bisschen, dass wir überall Kürbis haben.
คนแก้วก่อนนะคะ มันจะได้เข้ากันนะ ฟักทองมันนอนอยู่ใต้แก้ว
Und jetzt probieren. Schmeckt wie Latte Macchiato. Also Kürbis, da muss ich ganz lange drüber nachdenken, aber es ist Latte Macchiato.
<laughs>
Latte Macchiato.
โอเค
Schmeckt gut.
ฟ รังบอกรสชาติกาแฟทั่วไป
Wie Latte Macchiato.
<laughs> นี่ฟรังกินหมดถ้วยแล้วตะกี้นี้ <laughs>
Lecker.
อร่อยมากเลยไอตัวทีรามิสุฟักทองนะคะ
อร่อยอร่อยมาก
ส่ว นเค้กนี่เฉยๆ
Must try.
โอเคอยู่แต่ก็ไม่ได้ว้าวมาก แต่คือทีรามิสุอร่อยจริง เดี๋ยวว่าจะไปลองหาสูตรทำเองบ้างเนาะ ก็พวกเรากินเค้กอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเดินดูของขายค่ะ คือที่นี่นอกจากจะเป็นคาเฟ่ให้กินขนมสั่งอาหารได้ เขามีอาหารสำเร็จขายด้วยนะคะ ใส่โหลไว้ มีพวกของแห้งอะไรขายก็มี นี่แล้วก็มีผักผลไม้สดๆขาย มันหวาน แอปเปิ้ล ฟักทอง ราคาติดอยู่นะคะ ลูกละ2 ยูโร ข้างหน้าก็จะเป็นน้ำผลไม้ต่างๆนะคะ ขวดละ2.90 ยูโร น้ำอะไร แอปเปิ้ล แครอท ผลไม้รวม และอย่างข้างหน้าจะเป็นพวกแยมนะคะ แยมผลไม้ แยมบลูเบอร์รี่ อะไร เยอะเลย แล้วก็พวกน้ำผึ้ง ขวดโหลก็มีขายนะคะ เป็นขวดๆ ที่นี่ก็จะมีเครื่องขายไข่อัตโนมัตินะคะ แล้วก็พวกมันฝรั่งอะไรก็มี เท่าไหร่ 20 ลูก 7 ยูโร ไซส์ L 20 ฟอง 8 ยูโรนะคะ 10 ฟอง 4 ยูโร แต่บางช่องก็น่าจะขายไปแล้วโล่งเลย นี่เขาปล่อยไก่ออกมาเดินข้างนอกเลยนะคะ เออ
Ja, das ist so eine große Rasse.
ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหลังของคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเดินไปดูกัน นี่ข้างหน้านี้คือห่านนะคะ คือสามารถสั่งจองได้สำหรับคริสต์มาสนี้นะคะ จะเอาตัวไหนเอาไปอบกิน นี่ ตัวเบ้อเร่อเลย ข้างหน้าแพะนะคะ แหมมีมองกล้อง <laughs> นี่ แล้วดูดิเดินอยู่ข้างบน ข้างหลังก็นูนนอนอยู่ข้างบนนะคะ ที่นี่เขามีสัตว์เยอะมาก สัตว์หลายชนิดเลย ก็ตอนนี้พวกเรากลับมาที่รถกันแล้วนะคะ ก็กินอิ่มแล้วเรียบร้อยแหละ เดี๋ยวเราจะ ขับรถกลับบ้านกัน ก็เดี๋ยวที่น่าจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Bye.